สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันแล้วครับผมกับช่องกดเหลืองเมืองเหนือเหมือนเดิมครับผม พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะมันวันว่างนะครับเลยแม่ แม่อย่างก็จะนึกมาพักผ่อน
มาพักผ่อนกับกับครอบครัวนะครับแล้วก็
ครับผม
ปลาละอ่อนเขามาเล่นน้ำครับอย่างด้านหลังเนี่ยครับ
สภาพ
อ่าก็จะเป็นนะครับ
ประมาณนี้เลยครับผม
นี่คือลำน้ำขานนั้นนี่นะครับลำน้ำขานบ้านเฮาครับผม
อ่า
อ่า
ลำน้ำขานครับผมแต่พอดี แม่ก็มาเพื่อเขาว่ามาดูสภาพ น้ำว่ามันจะมีหรือว่าจะแห้งนะครับเนาะพอดีมาหันเปิ้นเปิ้นซ่อนเลยครับผมก็เลย ก็เลยเฮ้อ พี่ไต่สาวตีแล้วก็น้องเอฟมาซ่อนแล้วก็แม่แผลครับผมเพื่อกับมาซ่อนก่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ว่าพี่ไต่พี่ไต่ลุ่มมาเลย <laughs> พี่ไต่กำลังซ่อนครับเก็บเอาเก็บเอาครับผม โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ สาวตีเขาลองซ่อนดูนะครับเนาะว่าจะได้ อีเนียวก่อนหรือลูกแมงปอนะครับหรือว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมดูก่อนหรือว่าจะมีเมนูอย่างนะครับเนาะเพราะนายออดก็ย่างจีนแล้วครับผม
ครับผม แล้วก็เราอาจจะมี
<laughs>
ตอนนี้กำลังหาวัตถุดิบอยู่ครับผมอาจจะมีเมนูเซอร์ไพรส์ให้ดูครับผม
แม่น <laughs> กำลังกำลังซ่อนอีเนียวอยู่ครับผม โอเคถ้าอย่างได้ก็ติดตามรับชมครับผมว่าเราจะมีผลงานก็ครับติดตามรับชมครับ
ครับผม ลุยเลยครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นที่ปักหลักของ ของครอบครัวนะครับเนาะ <laughs> ของทีมงานครับผมของครอบครัวทีมงานเขานะครับ นี่ครับป้าแผเขาก็ซ่อนนะครับเนาะ เตรียมเสบียงก็เป็นหมูตำส้มหรือว่าหมูย่างครับ นั่นออด นั่นออดไอ้น้อย
ครับผม
นั่นแหละวันนี้แต่งตัวเท่ขนาดเลยครับผม <laughs> อะไรโอ้ลงนายกอบตมาครับผมโอเคครับนี่เตาย่างก็มีนี่ครับ
ไปลงนายกมาครับ
โอเคที่ตามรับชมครับ
วันนี้ถ้าไอ้เรื่องงดเด้อ
ถ้าย่างอะไรอย่าง
วันนั้น
ก็ย่างหลายๆอย่างน้อยจ้า
เล่นน้ำกันหลายน้ำจนหูนี่หรอ
ครับผม ครับ จานหนึ่งก็เริ่มก่อไฟแล้วครับผมแน่ นอด เมนูยังครับ
ดอก
อดซะหมูย่างครับผมไก่ย่างครับผมสุดยอดครับผม
อันนี้ครับ
เอกนายเอกนี่ครับผม สด สุดยอดครับผม วันนี้เขาแปลสาวๆมาตัวนะครับน้องเอฟ <laughs> นางเอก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 ช่องครับผมสาตี
ค่ะ
น้องโบ ดีค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ก้อมแหม
พี่นาราบลงกันลูก
ที่นั่นแหละบัลลงครับผมนี่ครับละอ่อนกับเล่นน้ำกันครับผม ครับผม นี่ครับผมสถานที่ท่องเที่ยว หน้าแล้งหน้าร้อนนะครับเนาะนี่ครับ นี่สภาพบรรยากาศเป็นประมาณนี้เลยครับพี่ตายมีรูปครับผมแม่แผลครับผม เดี๋ยวเราจะลอง
ให้น้องรับก่อน
พี่ต่อ
ค่ะแหละดีค่ะ
ปอดโชว์หมู แน่เมนูอย่างครับเนี่ยย่าง
ย่างหมู
ย่างหมูครับผมนี่ครับส้มตำผมเสบียงเพียบเลยครับผมแน่โอเค เดี๋ยว น้องเอฟเดี๋ยวน้องเอฟจะไปซ่อนอย่า
เจ้า
โอ้น้องเอฟจะไปซ่อนสาตีสาตีไปซ่อนอย่า
ไปอยู่ค่ะ
โอเคครับผมเพื่อจะมีผลงานหรือว่ามีวัตถุดิบมาทำอาหารแหมอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะโอเคครับผมติดตามรับชมนะเปียก
ไข่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนงามเลยแล้ว
ถ้าได้นี่ก็
จับปลามือเปล่าครับผม
ว้ายตายแล้ว
ไว้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว <laughs> YouTube นี้อันตราย
อะไร มามาเลย
ออกสื่อมา
มาเป็นยัง
ไอ้ยังย้ายไปตีเป็นมือแล้วไอ้
เออ
เออ หน่อยยอมโกบละ
เออ
โอ้ยอมเลย
แล้วประเดี๋ยวนี้
มึงกะที่เก้าบ่เดือมึงกะ
นะเปียกนั่ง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 บนมาเนาะนะเปียกเนาะ
น้ำมนต์ครับบรรยากาศจัดดีอะห่มดีอยู่ครับ
อ๋อ ครับผมแต่มันคนก็เยอะเนาะเอาไปเนาะเยอะก็
ได้อยู่มีหลายหมู่อยู่
มีใหญ่หมูอยู่โอเคครับผมนะเปียก
ห่มก็ได้อยู่
พอดีลงมาเอาลืมขอเจโรดครับผมแน่ โอเคครับครับครับโอเคย่างแล้วครับผม
เริ่มครับผม ชอบที่ดูเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เอาเต่าแม่แล้วครับเนาะก็เลย
มัน เหมาะดูละอ่อนที่ดูอ่ะ
ใช้ ระบบธรรมชาตินะครับผม
อันนี้พยายามเล่นมาเล่นมาก่อนไปสามสี่ปีนะ
แน่นี่ นี่ไม้กำครับผม
คลิปนักสุดได้หมื่นห้าวิวนะ
พกกระเตะแม่ครับผมโอเค
ตอนหมื่นปุ๊บมันให้เขาเป็นยูทูบเบอร์น่ะ
พี่ใต้ดีครับ แน่ เป็นได้พ้องพี่ ให้ก่อน
ตัวเล็กนิดเดียว
โอ้โหนี่ครับเนี่ยยัวเยียเลยครับผม โอเคครับ ก็มีอยู่นะพี่เนาะ
มีแต่ว่า น้อย
น้อยไหมตัวมันน้อยเนาะแต่มันปริมาณมันเยอะอยู่ครับ
ตัวมันน้อย เนี่ย
ไหนก็พี่
เนี่ย
โอ้ นะครับ
มันเป็นตัวน้อย
ตัวมันน้อยไปหน่อยวะครับผม
มันถ้าจะไหลแห่ละ
ครับผมแต่เปิดกระซ่อนกันนะครับนะครับ แม่แผล หรือว่าเจ้าแบ้นแต่หมนี้นะครับเนาะนะครับสภาพครับผม ซ่อนกันอยู่ครับผม ไม่ได้โชว์ให้ท่านผู้ชมดูกันมาว่า ลักษณะมันเป็นอย่างไร โอ
นิ้ว้ใส่
อีนิ้วแซครับผมแต่ป่ะ โอเคเลยครับผม เยอะเนาะแต่ตัวมันไม่ย่อยนั่นก็โอเคครับผม
ตัวมันใหญ่ กำสี่กำห้าแต่ว่าใหญ่
ครับผมเดี๋ยวเราจะ ลองพ่อแสบตีครับ <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะลองพ่อแสบตีครับน้องเอฟเนาะครับเนาะว่าจะมีผลงานก่อเพราะว่า เอาเตรียมเมนูไว้แล้วนะครับเนาะต้องซ่อวัตถุดิบให้ได้ครับผม <laughs> โอเคครับผมติดตามรับชมนะครับ นี่เราเว้นวักเนาะครับเนาะแมนวสบายสบายครับผม ลองมาดูเด็กๆครับผม นี่ครับโอ้แหนมใส่ขนาดเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับเห็นตัวแปรเลยครับนี่ สุดยอด เจ้าห่านพี่เตย
ค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะติ๊กติ๊กติ๊กครับผม พัน อ่า <laughs> พี่ดีค่ะ แง่ครับผมเด็กๆครับผมเป็นลูกๆหลานๆครับผม ที่มาเที่ยวนะครับเนาะเนี่ยครับชมชมดูสภาพครับผมไม่ใช่มีแค่ พวกเฮาหรือว่าหมู่เฮานะครับ เยอะเลยครับผม สภาพ นี่ อันนี้เป็นตี ฮั่น จะหนึ่งเอาลูกสาวมาแล้วครับ <laughs> ไปแล้วไปเล่นตัวปีเลยไป จะหนึ่งลูกสาวมาเล่นตัวครับผมโอเค นี่ครับผมนี่ก็เป็นที่พัก ที่พักของหมู่เฮาพวกเฮานะครับเนาะ แม่นี้ครับผมที่ปักหลักนะครับเนาะ <laughs> ลงเลยลงเลยฮะเนาะ อ่ะน้องนั่นแหละน้องนั่นแหละ นี่อันนั้นนั่นนั่นนั่น แม่บ้านกำลังทำอาหารกันครับผม แม่กำลังกินกันครับผมสวัสดีพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมน้องเอฟ
พร้อมค่ะ
ป่ะเพราะว่าวันนี้อย่างน้อยก็ต้องมีผลงานนะครับเออ อย่างน้อยก็ต้องมีผลงานหนึ่งแอป อ่ะ ป่ะ ลองมาดูว่าซองแซวเขาจะจะได้อีเนียวประมาณหน่อยนะครับหรือว่าจะมีเมนูให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเนาะโอเคครับผม ลุยเลยครับผมแม่ นะครับสตีลงละ อุ้ยสตีมันมีโอเค ได้ไปเด้อ ไหนไม่ได้ได้นักว่ะ
ปลาขวดแล้ว
เออ นี่เป็นลงก่อนนะครับเนาะ พอดีออด
ปลาขวดละ
นี่ครับผมผู้ชมยัวเยียหมดครับผมโอดท่อสุดยอดครับผม ต้องดูแสวเอฟจะได้มาได้หมู ยังไม่ได้เตื้อ มาเพ่เพ่เนาะมาตั้งเลิกเลิกเพ่ มาแค่มีหมอเอาขึ้นไปบนขึ้นไปบน อืม เขาลงมาแล้วนะ อ้าวสตีโชว์ด้วย ผลงานได้ตึงตัวของเรา <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ต้องมีข้อต่อรองนะครับเนาะเพราะว่า ต้องมีผลงาน เออตัวน้อยน้องแม่นะเก็บเด้อ ต้องมีผลงานนะครับ ผลงานนี่ก็เขาจะเพื่อจะได้ทำเมนูให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะ
เมนู
เมนูอย่างหมูน้อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องวัตถุดิบก่อนน้องเอแผวัตถุดิบก็ตึงแสวตีก่อนครับ มันจะแก่นี่สุดยอดนะครับผม นี่ครับ ไอ้ด้านหลังหรือว่าด้านข้างเขานะครับนี่ครับมันเป็นดอยหมดเลยครับผม ลงมาครับผมนี่ เป็นลำน้ำเลียบดอยมาเลยครับผม แล้วก็ลงไปเนี่ยครับ สุดยอดเลยครับผม พี่ไต่พี่ไต่ก็ตามมาทันแล้วครับผม อ่ะโชว์สักตัวเหรอเอฟ อะไรแหละได้โชว์ละ
อยู่นะ ตัดน้องออกไปลงเตเดอร์
เออเออฮะ
เอาเราไปลงเตเดอร์ได้แล้วนะ
เออ ที่มีผลงานมั้งครับผม ควาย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  โอ้โทษผู้ชม สี่ห้าตัวครับผม สุดยอดครับผม แหมพี่ตายมาแล้วครับพี่ตายมัน <laughs> พี่ตายมีก่อนผลงาน ไหนกว่าแบมกำมา สองตัวโอเคอยู่ครับผม เอฟกะ อ่อนแข้งจะไอกล้องไอตึงโคนไอตึง อีเนียวครับผมมาล่ำเข้าเสะ
นี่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  นี่ <laughs> รับรองว่าครับ แต่นอกว่า รับรองว่าเน็ตนี่อีหรอ นี่ครับก็เริ่มซุปห้องแล้วครับเดี๋ยวได้ให้ละอ่อนขึ้นมากินข้าวห้องครับ ว่าเดี๋ยวนี้พอละอ่อนเขา เล่นน้ำกันนะครับครับผม แม่สมทบกันเรื่อยๆครับ <laughs>
เดี๋ยวนี้เขาก็ออกเดินทาง ซ่อน <laughs> ไม่ล่าได้ก่อนแม่ ไหนไม่ล่าแกหรอ โอ้ได้ไปคล้องแล้วหรอปืนบนแกนะแก ปวดโคตรเตียวลุ่มๆมันนะเจ๊กะ เออเนาะโอ้นอกกันนะครับโยม
เฮ้มันมันน่าคนตะกี้อ่ะ
อ๋อ
ลูกบุกันหน้ากะ
ลุ่มนอกหมอ
ลูกหน้าก็ไม่เก็บไปแก่
ก็แม่พ่อแม่เนาะโอ้สองสามตัวโอเคครับผม
อะไร แต่ลูกอยู่
ครับผมแกนลุ่มเหมาะสาวเอฟขึ้นคลองแล้วก้า ลุ่มนอกเรือหมอเปิงไม่แผลมาขึ้นแมวเฮ้ย สาวเอฟไปได้พ้อง
เรื่อย
ก็เลย ผลงานโชว์แบมือพอเนาะ
ๆมี
มาจ่ายเออหน่อย
เอากล้องมากับ จะลองถ่ายดูก่อน
<laughs> ก็ก็ก็แบมือหน่อยแก
แต่ง่าย
นี่ครับผลงานของน้องเอฟครับผมโอ้ตัวน้อย ครับผม พี่แต่อยู่เพฝั่งนู้นนะครับเนอะ แต่ตีน้องไปก่อนแล้วครับ ดูไปไหนพ้องตาตี <laughs> อ๋อนายน้องเอฟขอแบมือโชว์ฮึก อ๋อใส่ข้องไปแล้วเจ้าพี่แต่เหรอ
ได้สักตัว
เออพี่แต่ก็ไม่ได้สักตัว <laughs> ครับผม ครับผม
ก็ให้มืออะไรบ้าง
วาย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 ใจเย็นๆ ครับผมนายสิงห์แหมวันนี้มาเจอนายสิงห์ครับผม
ครับ
แหมเป็นได้พ่องต้องบูนด้วยเป็นได้พ่อง
มีป่าน้อยมีอยู่ครับ
แต่น้อยมีอยู่เนาะครับเนาะนี่
ครับผม ครับผม ขึ้นขึ้นไปหอเลยครับ
ครับผม
เลยเลยสามแยกครับเลยสามแยก
เลยสามแยกไปเนาะครับเนาะโอเคครับผม
สามแยกน้ำ
โอเคอะไรปะนม หมูย่างก็มีพี่ สาธิไม่ได้บ้าง มันก็ได้อยู่ <laughs> เพื่อเมนูของท่านผู้ชมนะครับวันนี้ <laughs> ว่างเปล่าครับผมเอาไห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 ม สาธิได้เอฟก็ อ่าโอเคครับผมน้องเอฟน้องเอฟได้เอฟอยู่เนาะน้องเอฟเนาะ อ๋อได้เอฟอยู่เจ้าก็โชว์เนาะแก โอ้สองตัวโอเคครับผม น้องเอฟได้เอฟอยู่ครับผมได้มีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ครับผมว่าวิธีการเอฟเป็นยังไงสาธิว่าได้ได้ว่า โอเคได้ได้ปะ อืมได้เอฟอยู่เนาะ ยังมาได้กันหนึ่งเอฟนะครับเนาะ <laughs> ครับผม ฮ่าน้องเอฟแบบ รอบนี้ได้หลายตัววะครับ อ่าสแซมสี่ตัวครับผมโอเคครับผม ได้ป่ะ โอ้น้องเอฟได้เห็นไหมครับผม ไหนน้องเอฟโชว์หน่อยฮะโชว์เบ้ๆเลยอะ ไม่เบ้ <laughs> ได้หนึ่งตัวได้ตัวเดียวครับผมโอเคอยู่ครับโอเคยังมียังพอมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ครับผมโอ้มาพอดีมาแปะทีมงานครับผมนะป้อมครับผมจับแปะมือเปล่าครับผมโอ้ย นะป้อมนะครับ โอ้โทษนะป้อมจับแปะมือเปล่าครับผมน้าแดนครับผมครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ
น้าเปียกเหมือนเดิม <laughs> ครับผม
เดี๋ยวติดตามกันในช่องตอนต่อไปนะครับ
โอเคครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
ที่หนึ่งนะครับเนาะที่หลายคนมามามา เปิ้นห้องเออหลายคนมาหูครับผมสถานสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้บ้านครับผม ที่หลายคนมันจะมาหูครับมองข้ามนะครับเนาะว่าเออไปแอวที่อื่นหรือว่าไปแอว ตามสถานที่ที่ว่าดังๆนะครับเนาะแต่แต่แต่บ้านเฮามันก็ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวครับผม แหล่งท่องเที่ยวที่ว่า อุดมสมบูรณ์นะครับน้ำ น้ำหรือว่า ธรรมชาติครับผมที่ สร้างสรรค์ในเนี่ยครับโดยธรรมชาตินะครับผมอันนี้ผมถ่ายให้ดูครับผมแหมมาปอมี มีวัตถุดิบหรือว่าอย่างที่เราต้องไปทำเมนูไปกินกันได้อยู่ครับผมอ่าโอเคครับผม ยังได้ เดี๋ยวเราจะลงไปก่อนน้องเอ็มเนาะครับผมติดตามรับชมนะครับไปตามหาแล้วเราจะไปตามไปตามหาครับผมสวัสดีครับ น้องเอฟครับผม ได้ ครับผมนี่ครับ ที่ปักหลักเราก็อยู่ข้างล่างบนนะครับ อยู่ข้างล่างครับผม แนนออดจานหนึ่งนายเอกครับ กับละอ่อนเนาะ อยู่ข้างล่างรอครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานของแซลตี้ กับน้องเอฟนะครับเนาะ ว่าจะได้มองได้หรือว่าจะปอเอฟก่อนนะครับพี่ตายมีไหนมาหูแล้ว <laughs> พี่ตายถ้าจะ อ่อนล้าครับผมโอเค แต่ปอเอฟแน่นอนเนาะน้องเอฟเนาะ สิบนาที
มาแค่สิบนาทีได้ได้อีก
สติเอฟได้เนาะ ไปได้ นั่นแหละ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 มีโชว์มีโชว์ข้องนะครับเนอะมีมีย่อนน้ำหนักกันนะครับเนอะมีชั่งน้ำหนักกันนะครับ โอเคครับผมแต่รับชมนะครับผม กำลังเดินทางลงมาก็มีแน่ๆเบิกกระซ่อนเหมือนกันนะครับ ได้นอกพี่เนาะ นะ ครับผมแน่ๆเบิกกระซ่อนเหมือนกันครับผม นี่ครับเป็นวิธีของคนเมืองเหนือเนาะโอ้เนาะเก่งคุณ
น้อยกัน
ตัวมันน้อยเนี่ย เนาะโอเคครับผมสองแสนตัวก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม ครับผม มันเหลือแค่นี้เขาคอมเมนต์มาแล้วบอกข้าหอนี่เนียวแล้วข้าหอแน่คนซ่อนหมอ <laughs> มันยังมาทอดหมวกเตื้อปะ ป่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จุดที่เราปักหลักไว้นะครับผมหลังจากน้าเปียก ใส่เสื้อมาไปได้ห้อง อาการ
ตอนนี้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ครับตอนนี้นะ
<laughs> ครับผม
อาการมันแบบ
มันมันยังได้ยังบ้าห้วย
มึนๆเบลอๆงงๆครับตอนนี้
มึนมึนกัน <laughs> ครับผม
ไปต่อไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ครับผมเดี๋ยวเราไปที่อัน ไลฟ์แดงทำไหนเออเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่เราปักหลักไว้นะครับเนาะครับผมเพราะว่าเด็กๆหรือว่า ป้าๆเขาอยู่ตรงปูนนะครับเนาะโอเคครับผมเปิ้ลนี่ค่ะ ครับผม แอด โอ้ยเอาอีกนี่ครับครับผมมาตัวหาก่อนครับผม โอเคครับละอ่อนก็ยังเหมือนยังห้อมแกนนะครับผมก็ยังเล่นต่ออยู่ครับหลังจากเราไปซ่อนแม่นะครับน้องยังเล่นต่ออยู่ครับ เด็กๆครับผม ก็มาถึงที่พักแล้วครับแน่พอดีแม่ป้อมเขาก็เลยมาสมทบ
สวัสดีครับ
เออลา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 ครับผมมาสมทบกันครับผมนี่ครับแนวแนวนี้ครับผม
เอาพ่อเอากระเจ้านะครับผม
นะครับผมแน่น้าเดนกับแม่ครับผมแน่
วันนี้ครบทีมครับ
โอเคครับผมวันนี้เป็นทีมงาน จับปลามือเปล่านะครับเนาะแน่แนวโคตรเซียนครับผม
เดี๋ยวนี้ท้าทายก็คือน้าป้อมจะลงไปเอากุ้งครับผม
เอากุ้งจับกุ้งมือเปล่ากะ
แล้ว จับกุ้งมือเปล่า
โอ
จะได้หรือ้เปล่าจะเอาปลาเอากุ้งขึ้นมา
เออ
แล้วนันออดว่าถ้าได้จะกินดิบ
ถ้ากินดิบครับผมอ่า ป่ะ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 อันก็ลองลองติดตามรับชมครับขอเอากุ้งตัวเดียวได้จะฮื้อพี่แหนนอดกินดิบนะครับเนาะว่าเกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นนะครับเนาะถ้าบัดมาใจถ้าบัดได้ปีกปอยนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเนาะจะโดนเยาะเย้ยนะครับเนาะ <laughs> นะ นะป้อมกับเต็งนะครับผม มันก็ได้กุ้งมาได้ไปกินกุ้งดิบอืมประมาณนั้น
เหมือนกุ้งเต้นเนี่ยเนาะ
อ่าเหมือนกุ้งเต้น
พอได้อยู่
อ่าโอเคนะเปียกกับยอมครับผม เอาแล้ว
ถ้าที่ดูนี่มันจะมีปลาซิวเนี่ยกุ้งนี่มาหอน
<laughs> เอาละนะป้อมเกิดการท้าทายกันขึ้นเนอะนะป้อมเนอะนะป้อม ต้องใช้ฝีมือที่ล่ำเรียนมา แน่ ปลาซิว
ซิวหน่อยเอาไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอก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 จะโชว์หน่อย โอ้โหจับปลามือเปล่าครับนายเอกกับเซียนเหมือนกันเนอะฮะเนี่ยปลาซิวอ๋อ
อ๋อ อ้อย
โอเคครับผมครับผมยังมีผลงานอยู่ครับผม
ปลาอยู่จ้า
จับปลาอยู่จ้าวะ เออ
ปลาอยู่ครับ
ครับน้าป้อมยังไม่ยอมครับน้าป้อมเหมือนเดิมครับผม เหมือนคลิปที่เขา จับปลามือเปล่าครับน้าป้อมไม่ยอมครับผม ช่วงขั้นรายการนะครับนอกจากน้าเปียกน้าป้อมมามาหาแม่แผวครับนะเป็นได้พ่อง
โอ้ยจะได้อยู่จะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์หน่อย โอ้แม่แผลนี่ ฮอตเต้าสุดยอดเลยครับผมยัวเยียครับผมสุดยอดครับผมผลงานของแม่แผลครับผม ตั้งแต่มามาย้อนสกรรมนะครับ <laughs> เป็นคนเปลี่ยนนะครับเนาะเปลี่ยนก็พยายามมาก่อนเดียวกันนะเนาะ โอเคครับผม สรุปว่า น้าออสไม่ได้กินไม่ได้กินกุ้งดิบนะครับเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยวนี้ก็มาถึงที่เผาปักลักกันไว้แล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานของสาตีสาตีได้มั้งหน่อย โอ้โหค่อนข้างจะเยอะเนาะครับเนาะ น้องเอฟน้องเอฟน้องเอฟเชิญหน่อย แน่ โอเคครับผมเพราะว่ามันก็มีคนมาซ่อนมาแห่เหมือนเฮานะครับผมมันก็เลยเบาแบงไปนะครับเนาะเนี่ยครับ แล้วพอดีผมจะ มาทำเมนูท่านผู้ชมดูครับผมประมาณนี้ครับผม วันนี้ตำน้ำพริกมาเรียบร้อยแล้วครับ โขลกน้ำพริกมาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมใบตองมาเรียบร้อยครับผมเราจะทำเมนูอย่างน้องเอฟแอฟ
แอปอีนิ้ว
แอบน้องเอฟว่าแอฟอีนิวโอเคครับผมติดตามรับชมนะครับอ่ะ ครับผมอันนี้น้ำพริกครับผม สาตีปรุงแล้วไงผสมหน่อย ได้สาตีผสมมาแล้วนะครับ <laughs> ผสมไปแล้วครับผมได้ประมาณหนึ่งแอปเนาะ ครับ แอปเดียวครับผม โอเค เพราะว่า วัตถุดิบค่อนข้างจะหายากครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ มัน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 ปัญหาว่าอย่างนี้มันค่อนข้างจะใสครับผมเลยมามาให้มีผลงานท่านผู้ชมดูก็ได้ครับผม แต่ก็ได้อยู่ห่อหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการแอปนะครับเนาะแอปนี่ก็คือนี่คือ ตำเปิ้ลเขาว่าโขลกน้ำพริกจากบ้านมาแล้วครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวแสตีเป็นคนห่อครับผม แหมพ่อเอาตอง ตองลูกบ้านมาตัวครับผมโอเค แสตีเป็นคนห่อครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะแอปตรงนี้ครับ วางตรงที่เตาย่างที่เขาย่างหมูนะครับเนาะ
หืม ไหนเอาหันเอาหม้อหันหลังให้กล้อง
โอเคครับสวัสดีเสร็จยัง นี่ครับวิธีการห่อครับผม การห่อหรือว่าการ นี่ครับ
อ๋อนี่แอปนี่
<laughs> แอปนี่ครับผมห่อนี่เลยครับผม โอเค ได้ดึงแอปกันยังแฟนอยู่ครับเนาะแต่ว่าผ่าได้หลายแอปครับผม <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวเพิ่งสาตีเป็นคนห่อแอปครับผม อ่า โอเคครับผม โอเคครับผม อ่าเสร็จไปหนึ่งแอปนะครับเนาะมันเป็นแอปเดียวได้มั้ยก่อน <laughs> ในแอปเดียวครับท่านผู้ชมเพราะว่า อย่างน้อยก็ ยังมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับเนาะเพราะว่า กับน้องเอฟกับสาตีกับคนเขาว่าพยายามหรือว่าเตะคะแนนครับผม อืม อืม ครับประมาณนี้
โอ้นั่นเอฟอยู่เหรอเอฟ
อืม ครับจะหนึ่งต้นต้นไฟหน่อยโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะแอบให้ท่านผู้ชมดูว่าแน่แต่มันจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นะครับ
ห่อหมกฮวกวันนี้เขาบอกเอาฝากป้านะครับ
บอกหัวครับผมเออเอาเอาลงผมหน่อย
เอาไปฝากลุง
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์หนึ่งเป็นคนเป็นคนย่างครับผมเพราะแบบไฟ ค่อนข้างจะจะต่ำครับผมไฟค่อนข้างจะความร้อนมันค่อนข้างจะต่ำนะครับโอเคครับผม นี่อาจารย์หนึ่ง แอปครับผมแล้วเราจะมาดูกันว่า หลังจากแอปแล้วละแน่แต่มันจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะมี ก็ท้องว่าจะมี ความอร่อยอ่าความอร่อยมากใดนะครับเนาะโอเคครับผมติดตามครับครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวนี้ แอปอีนี่ของเราก็เริ่มสุกแล้วครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเอาใส่จานนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ผู้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะว่า หน้าแต่มันจะเป็นใจหรือว่าอร่อยมากใดนะครับเนาะอ๋อสาธิตอ่ะจัดไปครับผมหลังจากที่ว่า เราปิ้งเสร็จแล้วเนาะอ๋อสาธิตเปิดดูว่าหน้าแต่มันจะเป็นยังไง อาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งเปิดดูเหรอ โอ้โหนี่ครับมีคนรอชิมครับผมมีคนรอชิมครับผมแน่
อะไรละ
โอเคโอ้
อะไรอย่างนั้น
โห
เอฟ ควรจุจุ
อันนี้คือ
อะไร หมดแหลกหมกจาน
เออแอปอีเนียวนะครับเนาะ แอปอีเนียวครับผมเป็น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 อาหารของทางเหนือเรานะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวให้หอยลองชิมก่อนว่าจะอร่อยอ่ะ
ใจนึ่งใจนึ่งใจนึ่ง
อ่ะ
อันนี้ผลงานที่ว่าสรุปมาตะกี้กันครับ
ใจนึ่งไว้
อ่ะแม่นได้สองอันนะครับผม
ตอนตอนที่ไปซ่อนอย่างงี้ไง
แม่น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 นะเปียกครับผมนะเปียกนะเปียกนะเปียกนะป้อม
โอ้ กำลังแมนครับก็เลยมาหัว
โอเค อ่ะ เอาลองชิมดูนะครับเนอะว่าจะมี
ปลาซิว
บาซิลอ่าจะจะอร่อยหรือว่าลำก็นะออส อร่อยนะครับเนาะโอเคครับผม
น้ำป้อมน้ำป้อม
อ่าน้าป้อมน้าป้อมมาหน่อย อือหือ
รสชาติเลยครับ แล้วไม่ส้มครับ
อืมสุดยอดครับผมน้าป้อมมาสุดยอดครับผมอร่อยครับผม อร่อยมากว่ะครับผมอันนี้มาโชเล่ก่อน
แต่พริกพริก
ขอ
อ่ะ
ปันน้อยนี่กำเนิด
อ่ะป่าน้อยป่าน้อยครับน้าเปียกน้าเปียกอ่าน้าแดนน้าแดนอ่าโอเคครับผม
แต่พริกถึง
โห
พริกถึง
โอเคเข้าเครื่องดีครับ
ไหน เข้าเครื่องเนาะเข้าเครื่องดีสุดยอดเอาว่าน้าเปียก
แบบ อี้เลย สุดยอดเลย อี้กะหมอขนาด
นั่นแหละ น้าเปียกการันตีครับผมโอเค
จะหนึ่งจะหนึ่งจะหนึ่ง
ครับผมสวยสุดยอดนะจ้าจานหนึ่งจานหนึ่งจิ้มวะ จานหนึ่งจิ้มครับจานหนึ่งจิ้มครับ
จะเอาอันใดเนี่ยมันเนี่ย
เออโอ้เอาหมดกัน
ฮะ
เอาหมดกันโอเค
เรียนอยู่
ฮ้อน
โอเคจานหนึ่งมาได้ อือหื
เฮ้ย
อ
อืม
มันของมาโชดเนาะวัตถุดิบมันโชดครับผม
ใช่ครับเน็ตหนาดเน็ตหนาด
โอเคเน็ตแนทเน็ตแนทอ่ะอันนี้ข้ามเมืองเหรอหมอเน็ตแนท อ่ะนายเอกมาเลย
มาเจ้า
อ่ะ
ผ่านหรือเปล่า ผ่านหรือเปล่าครับ
อ่ะ
อืมน้ำเส้นนี้กูกระดองข้าแข็งหน่อย
ครับผมอ่า
ครับ
หลังจากที่เราถ่ายให้ท่านชมดูนะครับเนาะว่าวิธีการแอปปลาหรือเอ้ยแอปนี่วะแอปอีนิ้วแอปอีนิ้วหรือว่า
อีนิ้วอีนิ้ว
แกนที่ว่ามาแอวมาเที่ยวนะครับเนาะของคนเมืองเหนือของเราครับผมประมาณนี้ครับผม อ่าพอดี ผมจะหนึ่งแล้วก็ ทีมงานหรือว่าแม่บ้านทีมงานนะครับเนาะเขาก็มาเดี๋ยวนี้กับเวลาประมาณหกโมงเนาะประมาณเนาะ
โอ้หกโมงแล้วครับ
หกโมงแล้วครับผม
หกโมงกว่าๆแล้วครับ
ครับผมอาจารย์หนึ่งฟังอย่างพ่องก็
อ่าขอฝาก อ่าติดตามของช่องกด กดเหลืองเมืองเหนือของเราน้อยๆนะครับ
ครับผมครับผมครับผมนี่ช่องเล็กๆครับผม
อ่า กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับผม
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ครับผม ครับผมวันนี้กับแม่เนียวพักผ่อนนะครับนอนแล้วพยายามจะ ถ่ายคลิปหรือว่าได้คลิปผู้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนอนแล้วก็แอปเพื่อดูครับผมก็ค่อนข้างจะอร่อยนะครับเนาะผมว่าตั้งเหนือประมาณล้อมก้าเหมือนล้อมก้าเขากับหมูกับเปื่อนเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้นะนะ
จะ ยกนิ้วไปก่อนเนาะ
<laughs>
โอเคครับผมสำหรับผมจะหนึ่งแล้วก็ทีมงานหรือว่า น้องๆหรือว่าแน่ๆเขาครับต้องขอลาไปก่อนครับผมเพราะว่าก็เริ่มค่ำแล้วครับผมโอเคสำหรับที่นี้สวัสดีครับผมจะหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ลุยต่อ
อ้าวหมูเฮา
สวัสดีครับ
โส
โอ
กูด
เค โอเคครับผมขอบคุณครับ